อ่ะคลายจากสมาธิ เอามือวางไว้ตรงนี้ลูก ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ในหน้าผาอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ช่วยร้องเพลงหน่อยได้ไหม
ได้
ดังดอกไม้บาน ดังสายน้ำฉ่ำเย็น ในหน้าผาอากาศ อันบางเบา อ่ะ Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
Okay, I'm fine, thank you. วันนี้วันอะไรคะลูก วันอังคารที่เท่าไหร่แล้วคะ
วันที่สิบเก้า
เก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าวันอะไรคะ
วันที่สิบเก้า
อ่าวันที่สิบเก้าเป็นวันอะไรเอ่ย
วันอังคาร
วันอังคาร เดือนอะไรคะ
เดือนกันยายน
เดือนอะไรคะ
กันยายน
อ่า เดือนกันยายน ปีพศสองพันอะไรคะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่า ตอนนี้เราอายุกี่ขวบแล้วรู้ไหมเนี่ย บางคนก็สี่ขวบ บางคนก็สี่ขวบครึ่ง อยู่ประมาณนี้นะคะ
ภูเขาไป
แล้วก็พี่แซนดี้อายุเยอะสุดก็คือแปดขวบ เอาตบมือให้พี่แซนดี้หน่อย รักพี่แซนดี้ไหม
ล็อก
รักไหมคะ ทำไมถึงรักพี่แซนดี้ เพราะอะไร
อยาก
เพราะพี่แซนดี้เขาดีกับเราไหมคะ พี่แซนดี้ดีมาก มีน้ำใจมากนะคะ พี่แซนดี้เป็นเด็กที่มีน้ำใจ คุณครูดูจากหลายๆอย่างนะคะ หนึ่ง มีน้ำใจ สอง รู้จักระเบียบวินัย สาม ช่วยดูแลน้องๆได้ทุกคนเลยนะคะ มาเป็นเพื่อนน้องๆด้วยเวลาน้องๆปวดปัสสาวะ ทำไมคะ คิดถึงพี่แซนดี้ เห็นไหม พี่แซนดี้เขารักน้องนะ อ่ะ สวัสดี
สวัสดี
ช่วยร้องเพลงด้วย
วันนี้เรามาพบ
ทำท่าด้วย
กันพบกันแล้วสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี
อ่า เก่งมากค่ะนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปคะเด็กๆ เด็กๆคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรไป
สัตว์
สัปดาห์ที่แล้ว
สัปดาห์ที่แล้ว
เราเรียนเกี่ยวอะไรไป
สัตว์ที่น่ารัก
ไม่ใช่ สัปดาห์ที่แล้วอะ
สัตว์
อาทิตย์ที่แล้วที่เราเรียนอะอ่ะพูดดังๆ
ต้นไม้
เออ ต้นไม้ที่รักใช่ไหมคะ เราก็เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ในบริเวณโรงเรียนของเราใช่ไหมเราเดินไปสำรวจ เรารู้จักต้นไม้หลายอย่างเลย ไหนทบทวนดูซิว่า มีต้นอะไรบ้างที่เรารู้จัก
หนูหนูหนูเคยเห็นต้นมะนาว
อ่า เห็นไหมมีต้นมะนาวอยู่ตรงไหน
หนูเคยเห็นต้น
อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงบ้านผมครับ
โอ้ยไม่ใช่สิในโรงเรียน เอาโรงเรียนก่อน เอาโรงเรียนก่อน อยู่ที่ไหนลูก
อยู่ในโรงเรียนครับ
อยู่ในอาหาร
อยู่ในโรงอาหารใช่ไหมคะ อ่ะ
ตัวหามี
เจอต้นอะไรอีก เจอต้นอะไรอีก
ต้นกล้วย
ต้นแฟง เห็นไหมแฟงมันห้อยลงมาเต็มเลยเห็นไหม
ครูครับ
เป็นแฟงเป็นพืชอ่าพืชล้มลุกนะคะเป็นพืชพืชพันธุ์เลื้อยมันเลื้อยใช่ไหม
แล้วหนูก็ชอบกินด้วย ครูครับ ก็มี ต้นกล้วย
ต้นกล้วยเก่งมาก
แล้วก็มีต้น
ต้ม
มะนาว
มะนาว มีดอกไม้ไหมมีดอกไม้นะ
มีดอกไม้
แล้วมีอะไรอีกที่ลูกเหลี่ยมๆอ่ะมะอะไรมะอะไร
มะเขือ
อ่ามะเขือ แล้วลูกเหลี่ยมๆมะอะไร ลูกเหลืองๆอ่ะ
มะเขือ
มะเฟือง
มะเฟือง
มะเฟืองมีประโยชน์มากนะ
มะเฟืองก็ครูครับแต่หนูชอบกินแฟง
ลูกลูกเหลี่ยมๆมันเป็นลูกเหลี่ยมๆ
ครูเก่งครับแต่หนูชอบกินแฟง
เออ แฟงอร่อยเห็นไหมแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเราจะได้กินแฟงเยอะมากเนอะเมนูที่ทำมาจากแฟงอ่ะ
โอ้ก็ชอบกินนะหนูชอบกินเลย โน
เยอะมากเลยนะคะ
หนูเคยกินน้ำมะนาว
แล้วมีดอกไม้ไหมมีดอกไม้ไหมในโรงเรียนเรามีดอกไม้ไหม
กินน้ำมะนาว ก็เคยกินน้ำมะนาว
มีดอกอะไรบ้างที่คุณครูบอก
กินน้ำ
ดอกลีลาอะไร ลีลาวดี
โรงเรียน
ลีลาวดีอยู่ตรงไหน เสาธงไง
แต่หนูบอกว่าดอกไม้กินไม่ได้
สีขาวๆไง ดอกไม้กินได้ไหม
ไม่ได้
ได้
ได้หนูบอกว่ากินไม่ได้ไม่นาน
แต่ กินได้บางประเภท อ่ะ ดอกไม้ คุณครูบอกแล้วให้ไปถามมะใช่ไหมผู้ปกครองอ่ะ ส่วนใหญ่ผู้ปกครองบอกว่ากินไม่ได้ แต่ผู้ปกครองลืมไปว่า รู้จักแกงส้มดอกแคไหม รู้จักดอกแคไหม ดอกแคสีอะไรใครรู้จักบ้าง ดอกแคสีอะไร สีขาวหรือสีม่วงก็มีนะ สีม่วง สีเลือดหมูอย่างเงี้ย
รู้สิ รู้สิรู้ว่าน้ำกินได้
อ่ะ งั้นจะดอกอะไรงั้นดอกอะไร ดอกอะไรคะ สีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ ดอกอะไร
สีเหลือง
ดอกอัญชันไง
ดอกอัญชัน
เออ แล้วเอามาทำน้ำอะไร
น้ำ
น้ำอัญชันไง
น้ำอัญชัน
ใช่เปล่าทำไมจะกินไม่ได้
ต้องกินได้เรากินเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูเดี๋ยวก่อนที่เราจะปิดคอร์สเนี่ย เราจะทำเกี่ยวกับเรื่องอาหาร เอาดอกไม้ที่กินได้เนี่ย มาทำอาหาร
แต่หนูไม่
รู้จักดอกสโหน่ไหมสีเหลืองอะ
เอา
ดอกสโหน่สีเหลืองอะ
แล้วข้างในขนม
เอามาทอดไข่
อ่ะ
อ่าอร่อยด้วย เอาดอกเข็มรู้จักดอกเข็มไหม ดอกเข็มเอาไปทอดชุบแป้งทอดแล้วมากินอร่อยไม่ไม่อันตรายลูกชื่อมันน่ากลัวแต่ว่ามันไม่อันตราย
เราเก็บอันตรายอ่ะ กปอก ครูเขาหนู
แต่บอกว่าเราเอามือไปจิ้มครูก็เอามือไปจิ้มแล้วมันเจ็บ
หนูยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
ไม่เจ็บ
ก็
ดอกเข็มมันไม่เจ็บที่ไหนล่ะ
ก็มันมี
มีไหมดอกเข็มที่บ้านมีไหมรู้จักดอกเข็มไหมลูก
ไม่มีแต่ที่บ้านหนูไม่มีหนูหา
ดอกเข็มมีสีอะไรบ้าง
สีดำ
สีอะไรนะ
สีดำ
โง่
ที่บ้านหนูไม่
สีเหลือง
สีเหลืองที่บ้านหนูมีมีแต่ปลาเข็ม
สีอะไรอีก อ๋อมีแต่ปลาเข็มไม่มีดอกเข็ม สีชมพู สีแดง สีขาว
สีเขียว
สีไม่ไม่มี ดอกเข็มไม่มีสีเขียว
นี่นี่นี่สีดำมีปะ
อ่ะ อ่ะโอเค โอเค
สีดำมีปะ
สรุปว่า สรุปว่า สีดำไม่มีลูกดอกเข็มอ่ะ เดี๋ยวต้องไปหาดอกเข็มมา
สีเขียวไม่มี
อ่ะ เดี๋ยวฝากผู้ปกครองนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ ฝากไปหาดอกเข็มแต่ละสีให้เด็กๆได้เรียนรู้กันหน่อยนะคะ เอาพรุ่งนี้ไปเอาดอกเข็มมาได้ไหมคะลูก พรุ่งนี้เอามาได้ไหม เอาดอกเข็มหลายๆสีมาได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ได้ครับ เก่งมากครับ เอาตบมือให้ตัวเองหน่อย
แต่ที่บ้าน
เก่งมาก
แต่แต่ที่บ้านหนูไม่มี
มีสิต้องมี เดี๋ยวดิมทาวน์มีดอกเข็มเยอะแยะ
ที่บ้านหนู
แถวบ้านเรามีดอกเข็มเยอะนะ รู้จักดอกเข็มไหม
หนูหาปัญหามา
ไม่รู้จักแน่ๆเลยบางคนน่ะ
รู้จักครับ
อ่ะวันนี้การบ้านให้ไปถามผู้ปกครองว่า
ที่เล่
มีดอกเข็มไหมคะ มีดอกเข็มไหมครับ ถ้ามี พรุ่งนี้ทำไมคะ เอามา ใครหาได้หลากสีได้ยิ่งดีเลย เราจะได้เรียนรู้เรื่องดอกเข็มหลายๆสีนะคะ ในเกสรดอกเข็มมีน้ำหวานด้วยนะ มีน้ำหวานด้วย
แต่หนู
อ่ะ จบ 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 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องต้นไม้ที่รัก สัปดาห์นี้เกี่ยวกับสัตว์น่ารักนะคะ สัตว์น่ารัก เมื่อวานเราแยกประเภทแล้วว่า
ได้ละ
ประเภทของสัตว์แต่ละชนิด มันมีสัตว์อะไรบ้าง สัตว์อะไร
กระต่าย ไม่กระต่าย
สัตว์อะไรประเภทก่อน แยกประเภทก่อน คุณครูแยกประเภทก่อน สัตว์อะไรนะ
แมว
สัตว์อะไร
แมว
เดี๋ยวใครจำได้มั่ง ใครจำได้บ้าง คุณครูอยากจะรู้ใครจำได้มั่งเมื่อวานที่สอนเนี่ย มีประเภทสัตว์อะไรมั่ง
กระต่าย แมว
อย่าเพิ่งเอ่ยชื่อสัตว์ อ่ะ ดูครูจะรู้ที่ใครจะจำได้มั่งที่ครูพูดประเภทออกมาเนี่ย
เป็นกระต่าย
ประเภทของสัตว์อะไร ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาคิดเร็ว
เป็นกระต่าย
ประเภทของสัตว์ ประเภท
ไปเท
ไม่ใช่ชนิดของสัตว์
นก
ประเภท มีสัตว์ประเภทอะไรบ้าง
นก
สัตว์บก
สัตว์บก
อ่ะพูดพร้อมกันสัตว์บก
สัตว์บก
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
สัตว์ปีก
สัตว์ปีก
สัตว์ทะเล
สัตว์ทะเล
สัตว์น้ำจืด
สัตว์น้ำจืด
สัตว์ดุร้าย
สัตว์ดุร้าย
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง
นี่ไงคือของประเภทของมัน ใช่ไหม มันมาประเภทของมันไหม แล้วก็จะมีอ่าคุณครูแถมให้นิดนึง พอนึกขึ้นได้ สัตว์ที่อยู่ขั้วโลกเหนือ ถ้าพูดถึงขั้วโลกเหนือเนี่ยแสดงว่าอุณหภูมิแถวนั้นมันต้องทำไมแน่ๆเลย มันต้องทำไมคะลูก มันต้องหนาวใช่ไหมคะ อ่า เพนกวินออกมา อ่าเดี๋ยวคุณครูเขียนก่อน สัตว์ ขั้ว
เพนกวินมัน
โลก
เพนกวินมันจะอยู่ใน มันจะอยู่ในหิมะ
เหนือ ถ้าพูดถึงสัตว์ขั้วโลกเหนือแสดงว่ามันจะต้องทำไม มีอากาศทำไม
หนาว
หนาวแน่ๆเลย
แต่ต้องใส่ชุดกันหนาวมา
อ่ะยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นอะไรลูก ยกตัวอย่างเช่นอะไรลูก ยกตัวอย่างเช่นอะไรเมื่อกี้ที่บอกอ่ะ ที่อยู่ขั้วโลกเหนือ
บอกว่าแค่
เพนกวิน หมีขั้วโลกเหนือ หมีขาว
แต่ แต่เพนกวินจะอยู่ตุ๊กตาหิมะ
อ่านั่นไงเห็นไหมเพนกวินจะอยู่ในอุโมงค์หิมะ อ่า
ตุ๊กตาหิมะ
ปลาอะไรนะ
ตุ๊กตา
ปลาพยูน ปลาพยูน
แล้วก็
ปลาสิงโตทะเล ใช่ไหมสิงโตทะเลด้วยมันจะต้องอยู่ในที่เย็นๆนะ ที่เย็นๆนะ ปลาฉลามอยู่ในน้ำน้ำทะเลลูกน้ำทะเล
แล้วมีแมวน้ำปะ
แต่ว่าไม่ปลาฉลามไม่ได้อยู่ในน้ำเย็นนะลูกนะ
ครูครับ ครูครับแล้วมีแมวน้ำปะ
ฉลามจะอยู่ในน้ำที่มัน
อะ
แมวน้ำ
เออแมวน้ำแมวน้ำเก่งมาก
แมวน้ำคือสิ่งที่น่ารัก
อ่าอ่าเออใช่
หนูหนูเคยเห็นแมวน้ำครับ
อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดก่อนหน่วย
โอ้ย
สัตว์น่ารัก
สัตว์น่ารัก
สัตว์บก
สัตว์บก
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
สัตว์ปีก
สัตว์ปีก
สัตว์ขั้วโลกเหนือ
สัตว์ขั้วโลกเหนือ
สัตว์น้ำจืด
สัตว์น้ำจืด
สัตว์ทะเล
สัตว์ทะเล
สัตว์ดุร้าย
สัตว์ร้าย
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง
อ่ะเรามาแจกแจงความหมายกันเมื่อวานเราหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสัตว์มาเยอะเลยนะคะ
ร้าย สิงโตกับเสือสัตว์ร้าย
อ่าเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทีละอันนะกันดั้ม
ไม่ใช่เสือ
ดั้มส้มเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปทีละอันนะโอเค
ไม่ใช่สิงโต
อ่ะสัตว์บกไหนเด็กๆทุกคนยกตัวอย่างสัตว์บกมาให้คุณครูสิ
สัตว์บก
สัตว์บกมีอะไรบ้าง
สัตว์บกมี
อ่ะ
มีลิง
ลิงอ่ะลิงสัตว์บกอ่ะมีอะไรอีก
มีกระต่าย
กระต่ายแมวอะไรอีกหมาเสือ
สิงโต
สิงโต
ลิง
ลิงไปแล้วไงลูก
ลิงไปแล้ว เป็ดหมี
เป็ด เอ้ย เดี๋ยวก่อน อ่ะ เป็ดก็อยู่บนบกได้ แต่ถ้าเป็นเป็ดปุ๊บ
กุ้ง
มันจะกลายเป็นสัตว์อะไรเลย
น้ำ
เอ อ ครึ่งบกครึ่งน้ำ ถ้าเป็นเป็ด เพราะเป็ดมันอยู่ในน้ำได้ไหมลูกเอ้ย
ดู
ได้ แล้วเป็นเป็ดอยู่บนบกได้ไหมคะ
ได้
ได้ มันต้องเรียกเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ อ่ะ ต่อไป สัตว์น้ำ สัตว์น้ำมีอะไรบ้าง
น้ำมีปลา
อ่ะ มีปลา
แล้วก็มี
ปลาฉลาม
ไม่ปลาฉลาม
อ่ะจระเข้ จระเข้เมื่อวานเขาจัดประเภทแล้ว จำได้ไหมเมื่อวานจัดประเภทจระเข้ไปอยู่สัตว์อะไร
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
เออ คืออะไรคะ
ครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ
เออเมื่อวานเราจัดจระเข้ไปอยู่ครึ่งบกครึ่งน้ำแล้ว
ปลาฉลาม
หนูเคยเห็นในจระเข้
อ่ะ สัตว์น้ำมีอะไรอีก
บู มีบู
ฮะ
บูคือสิ่งเงินเหรอคะ
อะไรนะ บู๊บ บู๊บคืออะไรอะลูก
เอ๊ะ
อืม มาภาษาการ์ตูนเนี่ยเนี่ย บู๊บคือตัวการ์ตูนใช่ไหม
ใช่บูจะกู
ฮะ
อยู่ในท้องทะเล
อ๋อ อยู่ในท้องทะเลเหรอ
โคตรอันตรายเคยกินคนด้วย
จริงดิ
โคตรอันตราย
น่ากลัวจะมากินครัวนะ ครัว
ถ้าเกิด
อ้าว ต่อไป สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมีอะไร
มีมีตัวตัวทองจระเข้
ตัวเงินตัวทองอ่ะ มีจระเข้
จระเข้
อ่ะ เก่งมาก มีตัวเงินตัวทอง มีจระเข้ มีอะไรอีก
แล้วมี
มีช้างมีไหม
แม่เขาเขาเขามีเต่า
มีเต่า
เป็ดไง เมื่อกี้ไง
เต่าไปแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวตอบว่าอะไร
เต่า
เออ เก่งไว้
เต่า
อ่ะเต่า
แล้วมี
มีเต่า มีอะไรอีก
แล้วมีไดโนเสาร์น้ำปะ
อืม มันก็ต้องมีแหละเนาะ ไดโนเสาร์อ่ะ มันก็ต้องมีอยู่ในน้ำด้วยบนบกด้วย อ่ะแต่มันก็ต้องอยู่ตามสายพันธุ์
แล้วก็บนฟ้า
ตามแต่ละสายพันธุ์ อ่ะ ต่อไป สัตว์ปีก สัตว์ปีกคืออะไร
นก
นก มีอะไรอีก
นก
นกทุกประเภทเลย
นกแล้วก็
และอะไร
นกนกอินทรี
นั่นแหละนกทุกประเภท เอานกทุกประเภท
นกแก้ว
นั่นแหละนกทุกประเภท นกแก้วก็ได้ นกอินทรีก็ได้ ถ้าพูดคำว่านกปุ๊บ แล้วก็ใช้คำว่านกทุกประเภท แสดงว่านกอินทรีก็ได้ นกแก้วก็ได้ นกกระจิบก็ได้ นกกระจอกก็ได้ นก นกขุนทองก็ได้ นกเอี้ยงก็ได้ อย่างนี้
นกอินทรีนกกระป๋องจระเข้
แก้วมันจะอยู่ที่สวนน้ำ
ถ้าเรา เรานี่ เวลาเราตอบ เราตอบว่านกทุกประเภท พอบอกนกทุกประเภทปุ๊บ มันทำไม มันครอบคลุมนกทุกอย่างไหม
มันมันจะมันจะมี
ทุกอย่างเลย เพราะนกทุกอย่างมันต้องมีอะไร มีอะไรคะ นกทุกอย่างมันต้องมีอะไรคะ
มีปีก
เออ มีปีกอ่ะ
ใช้ใช้ทานอะไร
ไก่ ไก่ปีกไหม ไก่เป็นสัตว์ปีกไหม เป็นไหมคะ เป็น ไก่ก็เป็นสัตว์ปีกเป็ดห่าน
โอ้ครับ
ไก่
นกอินทรีมันเป็นหัว
โอ้ยหนูเคย
นกเพนกวินน่ะ เป็นสัตว์ปีกไหม
ครับ
เป็นไหม
ครับ
เป็น นกเพนกวินก็มีปีกนะ
ครับหนูเคยเห็นเห็นไก่ไก่บินด้วยครับ
ครูครับ ครูครับ
ฮะ
นกอินทรีมัน
ไก่บิน เออ ใช่ใช่ใช่ ไก่บิน
ครูเก่งครับนกอินทรีมันต้องหัวขาวๆอ่ะ
โอ้ ใช่ลูก นกอินทรีต้องหัวขาวอ่ะต่อไป
นกก็เห็นหมู อ่ะ
สัตว์ขั้วโลกเหนือ อะไรมั่งสัตว์ขั้วโลกเหนือเพนกวิน
แพนกวิน
สิงโตทะเล
ได้
ใช่ไหมคะ
มีขา
หมีขาวเออหมีขาวนี่อยู่ขั้วโลกเหนือเลย
ว น้ำ
แมวน้ำเออ
น้ำน้ำ
เก่งมาก อ้าว ต่อไปสัตว์น้ำจืด
สัตว์น้ำจืด
น้ำจืดก็คือน้ำที่อยู่เนี่ยแม่น้ำแม่กลองนี่ไงน้ำจืด
ในน้ำไม่พอ
เนี่ยหน้าหน้าหน้าโรงเรียนเราเนี่ย แม่น้ำแม่กลอง
หนูเคยหนูหนูเคย
น้ำจืดมีอะไรมั่งในน้ำจืด
ที่ป่า
อ้าวปลา ปลาสวาย
ปลาสวาย
ปลา อะไรอีก ปลาทูนี่น้ำจืดหรือน้ำเค็ม ถ่ายสิปลาทูน้ำจืดหรือน้ำเค็ม น้ำเค็ม ปลาทูนี่น้ำเค็มนะนี่ ตรงอ่าวทะเลเปล่าอ่าวไทยเนี่ย ตรงดอนหินลอดเนี่ย มีปลาทูเยอะมากเลย
หนูไม่เคยไปอ่ะ
เอ้ยไม่เคยไปเที่ยวดอนหินลอดอีกเหรอ
ไปหนูเคยไป
โอ้ย ไหนเคยไปเที่ยวดอนหินลอดมั้งยกมือสิ
หนูเคยไปหนูเคย
อุ้ยจังหวัดเรานะ มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเด็กๆ
หนูเคยไปหนูเคยไปหนูชอบไปเที่ยวกับครูมากกว่า
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยววันหลังครูพาไปเที่ยวนะลูกนะ
หนู
อ่ะต่อไป
เที่ยวสนามศึกษาเลย
น้ำจืดมีอะไรอีกปลากระเบน ปลากระเบน
หนูหนูเคยไปกับพ่อปลากระเบนที่มันแบนๆอ่ะ
อ่าปลากระเบนที่มันเป็นแบนเห็นไหมหายากนะ
ครูครับหนูเคยเห็นปลากระเบนยิ้มแต่หนูเจอใน
ปลากระเบนยิ้มไหนมันยิ้มยังไงไหนดูซิปลากระเบนยิ้มยิ้มไง ไหนมองไม่เห็นอะปิดแมสอยู่อะ ไหนอ้าวยิ้มนี่
ครูครับ
อ๋อปลากระเบนยิ้มอ้าวต่อไป
ครูครับแต่หนูเจอในโทรศัพท์ปลากระเบนอ่ะ
เออใช่
หนูก็เห็น
อ่ะ นี่วันนั้นที่เราไปนี่กันไงอ๋อ
พ่อตกปลาปลา
รุ่นหนูยังไม่ได้ไปซาฟารีเวิลด์
ครูครับ
รุ่นหนูไปเที่ยวไอ้นี่ สวนน้ำเดี๋ยวรุ่นพี่ที่พามาเนี่ยเขาไปซาฟารีเวิลด์เขาเจอสัตว์หลายประเภทมากเลย
แต่หนูอยากไป
ไก่แจ้อย่าหมุนอย่าหมุนเป็นพัดลมเหรอ
แม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยับเข้ามาขยับเข้ามา
หนูเคย
เป็นพัดลมหรือเป็นคน
ครูครับ
เธอ
แต่หนูอยากไปสวนน้ำอีก
อ้าว ฮะ
อยากไปสวนน้ำ
อย่าไปสวนน้ำอีกอ่ะต่อไป
ครูครับหนูได้ไปเที่ยวที่ที่ดูไบนะครับสัตว์ทะเล
สัตว์ทะเล อ้าวมีอะไรบ้างสัตว์ทะเล
ปลาฉลาม
ปลาฉลาม
ปลากระเข้
จเออจระเข้ทะเลเออจระเข้มีนะจระเข้น้ำเค็มจระเข้มีจระเข้น้ำเค็มกับน้ำจืดน้ำเค็มมันจะปากยาวแหลมเชียน้ำจืดมันจะปากทู่ๆสั้นๆนะคะอ่ะต่อไป
ป่า แล้วจระเข้มัน
มีอะไรอีกมีอะไรอีกสัตว์ทะเล
จระเข้คือสิ่งที่อันตรายที่สุด
ตาย
อะไรนะ ทราย
ทรายดูดเปล่า
<laughs> ทรายไม่ได้เป็นสัตว์ลูกทรายมันเป็นเอ่อเป็นอะไรเป็นพื้นผิวของของโลกนะคะ
ครูครับ ถ้าทรายจะผสมมากับน้ำอ่ะจะเป็นทราย
แค่ดูแบบ
ม้าน้ำไง
ดูด
ลืมไปแล้วเหรอ
มานะ
ม้าน้ำรู้จักไหม
หนูหนูเคย
รู้จักปลาดาวไหม
รู้จัก
อ่ารู้จักครับรู้จักคะสิ
รู้จักครับ
อ่าปลาดาวรู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
อ่าม้าน้ำรู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
แมงกะพรุนรู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
สา อะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ
บะหมี่
ที่มันเป็นเอ่อ
ปลาหมึ
เออปลาหมึกรู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
กุ้งทะเลรู้จักไหมคะ
รู้จักครับ
มีอะไรอีกที่มันเป็นทะเลเต่าทะเลรู้จักไหม
รู้จักครับ
เออตะภาพทะเลรู้จักไหม
รู้จักครับ
ต่อไป ต่อไปสัตว์ดุร้ายสัตว์ดุร้าย
สัตว์ร้าย
อะไรบ้าง
งู
งูอะไรนะ
งู
งู อ่างูเห็นไหมงู งูก็งูทุกประเภท งูงูงูเห่างูหลาม งูงูงูเขียวหางไหมนะจริงๆอ่ะงูเขียวอ่ะมันจะมีงูเขียวที่ไม่มีพิษก็มี แต่ถ้าเป็นงูเขียวที่มีพิษ มันจะต้องหางไหมนะคะอ่ะเสือเสืออะไรคะ
สิงโต
สิงโต
Tiger
Tiger โอเค bear bear ใช่ไหม bear ก็คืออะไรนั่นเองหมีนั่นเอง อะไรอีกดุร้าย
ช้าง
ช้างเออช้างก็ดุร้าย ถ้าช้างเนี่ยเขาอารมณ์ดีเขาก็เล่นกับคนนะ แต่ถ้าเขาอารมณ์ไม่ดีที่เขาเรียกว่าช้างตกมันเนี่ยเขาก็จะทำร้ายคนเลย เห็นไหมเวลาช้างป่าเนี่ย ช้างป่าเนี่ยเขาไม่ได้รับการฝึก เขาจะไม่รู้เรื่องมารยาทว่าต้องทำยังไงนะคะ
เคยเห็นในเคยเห็นใน
อ่าใช่อ่าต่อไป ตัวสุดท้ายประเภทสุดท้ายของสัตว์ก็คือสัตว์อะไรนั่นเอง
สัตว์
เออ สัตว์เลี้ยงเก่งมาก สัตว์เลี้ยงอะไรบ้าง
แมว
อ่าแมว
กระต่าย
อ่าแมวภาษาอังกฤษว่าไง
ไม่เปิด
ฮะ
ไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่คืออะไรอะบอกเลย
ไม่เปิด
ไม่ใช่
ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่
Cat
แกะ
ใช่ไหม
ใช่
อ่ะแมวและหนึ่งชิ้นแล้วอะไร
หมา
อ้าวหมา หมาภาษาอังกฤษว่า
Dog
dog อะไร
แล้วก็ลูกหมาเนี่ย
อะไรที่เป็นสัตว์เลี้ยงอีก
หมา
rabbit
แล้ว
rabbit คือ
หนูก็เห็นหมา
rabbit คืออะไร กระต่ายอะไร กระต่ายอ่ะออกเสียง rabbit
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 rabbit rabbit คืออะไร
กระต่าย
กระต่าย อะไรที่เลี้ยงได้อีก turtle
โน
turtle คือ turtle คืออะไร
หนูก็เห็นหมาตัวมันใหญ่
ตวมเตรียมตวมเตรียม
เอ๊ะ
อะไรเอ่ย
เต่า
เต่า turtle ออกเสียง turtle
เต่า
turtle
โเต่า
turtle คืออะไร เต่านั่นเอง ต่อไป bird
เบิร์ด
bird คืออะไร
มี bird นก
เออ นก อ่า bird บินยังไง bird บินยังไง อ่า โอเค very good อ่านั่งลง
เอ๊ะมันมีมันมี
จิมหนึ่งสองสาม
จิบจิบจิบนกกระจิบบินมาจับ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 นกกระจอกบินไป
เอามาหนึ่งสองสาม
จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจอกบินมา
นกกระจิบก่อนลูกนกกระจิบบินมาก่อนเอามาหนึ่งสองสาม
จิ๊บจิ๊บจิ๊บนกกระจิบบินมา จับจับจับนกกระจอกบินไป จิ๊บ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 
อ่าโอเคเก่งมาก
ไอ้โบยหมดแล้ว
อ่าอยากฟังนิทานไหม
มาแล้ว
อ่ะพอดีเรียนเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ก็เลยมีนิทานมาเล่าให้ฟังนะคะอ่ะเด็กๆอ่านตามพร้อมครูนะ เพื่อนรัก
เพื่อนรัก
ในป่าใหญ่
ในป่าใหญ่
นิทานเล่มโต
เล่นป่าเล่นโต
ตื่นตาตื่นใจ
ตื่นตาตื่นใจ
ชาญศิลป์
ฐานศิลป์
กิตติโชติ
กิตติโชติ
พานิช
พาณิชย์
รู้ไหมว่าชาญศิลป์กิตติโชติพานิชคือใคร คือใครคะ คือใครรู้ไหม
สุสัตว์
คือใครเดี๋ยวบอกสิ ชาญชาญชาญศิลป์เนี่ยคือใครรู้ไหม ชาญศิลป์คือคนที่แต่งนิทานเรื่องนี้นั่นเองนะคะเวลาอ่านนิทานเนี่ยจะต้องให้เกียรติผู้แต่งนิทานแต่ละเรื่องด้วยเพราะว่านิทานแต่ละเรื่องกว่าจะแต่งขึ้นมาได้ มันยากนะลูกมันยากนะอ่ะไหนตบมือให้คุณชาญศิลป์หน่อยสิเด็กๆอ่านะคะในภาพนี้นะคะเด็กๆจะเห็นสัตว์เห็นไหมเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ในภาพนี้จะมีสัตว์เยอะมากเลย
เราเห็นกระต่าย
อ่ะ ให้ตอบว่านี่สัตว์ปีกหรือสัตว์สัตว์อะไรสัตว์อะไร
สปี
อ่าสัตว์ปีก สัตว์อะไร
สนุก
สัตว์สัตว์ดุร้าย <laughs> อ่าก็ได้ มันเป็นหมูป่าเนาะมันก็น่ากลัวเนาะอ่ะต่อไป
ไม่หมาป่า
สัตว์อะไร
สนุก
สัตว์ดุร้าย
เสือ
สัตว์ดุร้าย
ใช่ค่ะ
สัตว์ดุร้าย สัตว์อะไร
ไม้เลี้ยง
สัตว์บกสัตว์บกสัตว์บก
สัตว์บก สัตว์ร้าย
สัตว์อะไร
สัตว์ร้าย
อ่าสัตว์อะไรนะ
สัตว์ร้าย
สัตว์ปีกนี่ไงเห็นไหมเขาพูดอยู่สัตว์ปีกอ้าวสัตว์อะไร
สัตว์ร้าย
สัตว์ดุร้าย
สัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยงเก่งมากทุกคนแยกประเภทสัตว์ได้เก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อยไก่แจ้ขอความกรุณามานั่งตรงนี้เลยค่ะ ไก่แจ้ห้ามขยับอีกทีนึงนะคะหนูต้องตั้งใจเรียนก่อนนะคะไม่งั้นเพื่อนจะทนตามหนูมีหนูอยู่คนเดียวเลยเนี่ยหมุนเป็นลูกคางเลย อ้าวต่อไป
ว้าว
ว้าวเพื่อนรักในป่าใหญ่
ว้าวนี่มันสวยจัง
สวยไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่านตามคุณครู คุณครูขอใช้ไม้นะ ในป่าใหญ่
ในป่าใหญ่
อันอุดมสมบูรณ์
อันอุดมสมบูรณ์
ทั้งสัตว์ทั้งหลาย
ทั้งสัตว์ทั้งหลาย
อาศัยอยู่รวมกัน
อาศัยอยู่รวมกัน
อย่างมีความสุข
อย่างมีความสุข
เด็กๆเห็นสัตว์อะไรบ้างคะลูก
เห็น
เห็นจระเข้
เห็นจระเข้เห็น
เห็นอะไรคะ
เห็นเสือ
เสือ
เห็นนก
เห็นนก
ไหนช้างหาย
เห็นอะไรคะ
นกที่ปลาหนึ่งด้วย
หมี
ด้วย
นะคะ
กระต่าย
ว้าว
ด้วยกระต่าย
สวยจังเลย
กระต่ายเห็น
มีกระต่าย
ส่วนใหญ
เสื้อด้วย
หนูเห็นกระต่ายด้วย
่ สัตว์พวกนี้ก็จะอ่ามีกระต่ายด้วย
กระต่ายน้อย มีจระเข้
แล้วหนูเห็นผีเสื้อ
มีอะไรด้วยเนี่ย
จระเข้นก
ผีเสื้อ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ผีเสื้อ
นก
อ่าผีเสื้อ
แม่แล้วมีจระเข้
มีจระเข้ด้วยนะคะ
แล้วแล้วหนู ว้า
ว้าว
ว เห็นช้าง
แต่แล้ววันหนึ่ง
แต่แล้ววันหนึ่ง
พายุฝนลูกใหญ่
ฝนลูกใหญ่
ได้พัดผ่านป่า
แล้วได้พัดป่า
สัตว์เหล่านั้น
สัตว์เหล่านั้น
จึงวิ่งหนีไปหลบฝน
จึงวิ่งวิ่งหนีลงอยู่
และลมพายุ
และลมพายุ
ภายในถ้ำ
ภายในถ้ำ
เห็นไหม แสดงว่าภายในถ้ำเนี่ยเป็นที่ปลอดภัยของสัตว์ป่าต่างๆ
โอ้หนาว
ใช่ไหมคะ
มีช้าง
หนูเห็น
ต่างวิ่งกันใหญ่เลยไปหลบอยู่ในไหนคะ
หนูเห็นลิง
ตรงซ้าย
ในถ้ำ ในถ้ำกำลังจะวิ่งเข้าไปในถ้ำแล้ว
หนูเห็นสัตว์
มีช้างมีช้าง
อ่ะทายสิ สัตว์ตัวไหนวิ่งก่อนเพื่อน
มี
ลิง
ลิง
ช้าง
ลิง นี่ไงลิง ต่อไปสัตว์ตัวไหนวิ่งตาม อะไรคะ
เป็ด
เป็ดวิ่งตาม ต่อไปอะไรวิ่งตามคะ
ช้าง
ช้าง ต่อไปอะไรวิ่งตามคะ
สิงโต
สิงโต ต่อไปอะไรวิ่งตามคะ
กระต่าย
กระต่าย
กระต่าย ต่อไปอะไรวิ่งตามคะ
จระเข้
จระเข้
จระเข้ ต่อไปอะไรวิ่งตามคะ
นก
นก ต่อไปอะไรวิ่งตามคะ
หมูป่า
หมูป่า ต่อไปอะไรวิ่งตามคะ
หมี
หมี ต่อไปอะไรวิ่งตามคะ
เสือ
เสือ อ่า ต่อไปเรามาดูสิคะว่าเป็นยังไง
ว้า ว
ว้าว แสดงว่าทุกคนกำลังหลบไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตัวนี้กินได้ด้วยหมด
มันคือมันปะ
มีดงมา
พายุร้าย
อายุ
อายุ
หลาย
โค่นต้นไม้มากมาย
โค่นต้นไม้มากมาย
ต้นไม้มากมาย
จนแทบไม่เหลือป่าเลย
ต้นแทบไม่เหลือป่าเลย
เห็นไหม พายุมันแรงไหมคะ มันทำลายป่าไม้ไหม มันทำลายป่าไม้จนล้มไปหมดเลย ตอนนี้ป่าแล้วสัตว์จะหาอะไร จะกินอะไรเนี่ย
ว้า
ว้าว
ว
เนี่ยแสดงว่าสัตว์เหล่านี้
เขาหิว
ต้องทำไมแน่ๆเลย
หิว
หิวแล้วก็รู้สึกเครียดนะคะ เพราะต้นไม้เขาโดนทำลายหมดเลย
แล้วก็เสียใจด้วย
อย่าเสียใจด้วยลูก เมื่อพายุสงบ
พายุสงบ
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ออกมาจากถ้ำ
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 พบป่าถูกทำลาย
พบป่าถูกทำลาย
ก็ตื่นตกใจ
ก็ตื่นตกใจ
ช้างเบิ้ม
ช้างเบิ้ม
กับสิงโต
กับสิงโต
ก็หายตกใจ
ก็หายตกใจ
จึงช่วยกันปลอบใจเพื่อนๆ
ตกใจเพื่อนเพื่อน
อ่า ช้างเบิ้มกับสิงโตนี่มีความทำไมคะ หายตกใจเร็ว มีความแข็งแกร่ง ก็เลยปลอบใจเพื่อนๆว่า
ได้สงสาร
เออ ไม่เป็นไรหรอก โอ้ยดูลิงสิลิงหน้าสอยเลย ดูสิเนี่ย แล้วฉันจะเอากล้วยที่ไหนกินนะเนี่ยเนาะ
นี่
เออ สงสัยต้องไปขอกล้วยบ้านบวรกินแล้วมั้ง
นี่ แต่กล้วยที่บ้านหนูมี
อ่ะ มีเหรอคะอ่ะโอเคต่อไปเมื่อทุกคนอ่ะเมื่อทุกตัว
เมื่อรู้ตัว
สบายใจขึ้น
สบายใจขึ้น
ช้างเบิ้ม
ช้างเบิ้ม
กับสิงโต
กับสิงโต
จึงเสนอว่า
จึงเสนอว่า
เรามาช่วยกันคิดเถอะ
มาช่วยกันคิดเถอะ
ว่าจะทำอย่างไรดี
ว่าจะทำยังไงดี
อ่ะบางคนก็บอกว่าพวกเราต้องช่วยกันดูแลต้นไม้
ดูแล
บางคนก็บอกว่าสร้างที่อยู่ใหม่บางคนก็บอกว่าเก็บต้นไม้ไว้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์เก็บต้นไม้ที่มันทำไมที่มันล้มมาจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์อ่ะตัวตุ่นก็บอกว่าเอาอาหารเอาไว้เยอะๆนะช้างก็บอกว่าปลูกป่าขึ้นมาใหม่เลยอ่า
แต่แต่ก็ชอบกินกล้วยนะ
นี่ไง
ว้าว
โอ้ยชอบกินจังเลย
ว้าวทุกคนก็เลยปลูกป่าขึ้นมาใหม่
ดูดูลิงมันถูกกล้วย
อยากกิน
เออลิงก็ถูกด้วย
นี่ปลาหน้า
อยากกิน
อ่ะทั้งหมดเห็นอ่ะพูดพร้อมๆกัน
ปลา ครู ครูปลาก็ชอบกินกล้วยนะ
ทั้งหมดเห็นตรงกันว่า
ทั้งหมดเห็นตรงกันว่า
ควรหาอาหาร
ควรหาอาหาร
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
เป็นอันดับแรก
เป็นอันดับแรก
เพราะว่าอาหารสำคัญไหมลูก
สำคัญ
อาหารสำคัญกับชีวิตนะคะถ้าเราไม่มีอาหารเราจะมีแรงไหม
ไม่มี
ไม่มีเราก็ตายไปเรื่อยๆใช่ไก่ฟ้า
แล้วก็อดตาย ไก่ฟ้า
หมูป่า
หมูป่า
ลิงจ๋อ
ลิงจ๋อ
ลุงจระเข้
ลุงจระเข้
สิงโตเก่ง